ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โรงงานของ Zeekr นะครับที่เมืองนิงโป นะแล้วก็มาที่โรงงานว่าเราได้ดูตัวโชว์รถโชว์นะครับที่น่าสนใจมากๆเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมมาดูคันนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับนี่คือ LYNK and Co ศูนย์ เก้า นะท่านผู้ชม เป็นรถ SUV นะเขาบอกว่าเป็นรถ SUV ขนาดใหญ่แต่ดูแล้วยังไงมันก็เป็น เอ็ม พี วี นะเนี่ยครับเป็นรถ SUV ขนาดใหญ่เทคโนโลยี Plug-in Hybrid นะครับตัวนี้เนี่ยหกร้อยกว่าแรงม้าวิ่งไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยสองร้อยกิโล นะครับนี่ตัวนี้โหยางเบ้อเร่อเลย นะครับโหดูหน้าตาแต่หน้าตาเจ้าตัวศูนย์ เก้าเนี่ย นะไม่ได้ ไม่ได้ทันสมัยบ้างนะคือผมว่าดูหน้าตาเนี่ยไม่ได้ทันสมัยเขาใช้โรงงานผลิตเดียวกับเจ้าตัว Zeekr ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะครับแล้วก็ตัว Volvo อี เอ็ม นะครับตัว เก้าสิบ นะยางกรอบ ยี่สิบ สองเจ็ดห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบ นะ ลายล้อแม็ก LYNK and Co เนี่ยเป็นความร่วมมือระหว่าง Zeekr กับ Volvo นะครับตัวนี้เป็นสามแถวนะหกที่นั่ง นะนี่ดู เนี่ยเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ สองจุดศูนย์ เบนซินเทอร์โบนะครับบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะแบตเตอรี่เขาเบ้อเร่อเลย นะครับวิ่งไฟฟ้าล้วนเนี่ย สองร้อยโลแล้วดูนี่โหพวงมาลัยนะเนี่ย สไตล์ Volvo เลยนะนี่นะ หน้าจอนะครับนี่ ดูหน้าจอเท่ดีนะหน้าจอเท่ดีนะครับแล้วก็มี มาตรวัดต่างๆนี่ดูเกียร์ ดูตำแหน่งเกียร์สวยนะคือสวย นะครับ คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะเดี๋ยวเข้าไปดู ครับ นี่นะโอ้โหเบาะเบอะเนียบมากท่านผู้ชม เบาะเนียบมากนะครับเนี่ยตัวเนื้อเบาะเนียบมาก โคตรเนียบเลยนะ โคตรเนียบเลยนะครับ เกะหน้านะ โอ้เท่มากนะครับ เดี๋ยวนี่โอ้โหเจ๋งดิ นะครับนี่เขาก็บรีฟอยู่แต่ว่า ผมก็หลบมาอยู่ตรงนี้นะครับดูนี่ ที่เปิดนะมี ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี อยู่ในนี้ นะครับบ้านเราไม่มีสิทธิ์เลยนะครับเมื่อกี้ผมคุยกับทางผู้บริหารของทาง Zeekr เขาแล้วนะนี่เบาะเบาะโคตรเนียนเลยท่านผู้ชม นิ่มมากนะครับ แล้วนี่โอ้โห เจ๋งดีนะ เจ๋งดี Memory Seat สองตำแหน่งนะครับ มือจับนะวัสดุดีมากนะครับต้องบอกว่าวัสดุดีมาก นะครับเครื่องเสียง Bose นะ นี่ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ และนี่คือด้านหลังครับด้านหลัง ด้านท้ายของ ศูนย์เก้า ใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้แต่ก็ไม่ได้ ก็ยังไม่ได้โดดเด่นมากมายโหท่อสี่ท่อด้วยเว้ยโหท่อสี่ท่อด้วย โหแต่ก็ไม่ได้โดดเด่นนะคือนี่ไงเทคโนโลยีที่ผมบอกแต่เขาใช้คำว่า เอ็ม เอช อี วี นะครับก็คือ Plug-in Hybrid นั่นแหละ ไฟฟ้า เปิด นี่ครับพับเบาะไฟฟ้านะใหญ่ใหญ่ใหญ่ดีนะเออแต่มัน แต่ไม่มีล็อกเว้ยมีแค่ปิดไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ อืมไปเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรครับผมประตูนี่ ดูนี่ นะครับมีม่านนะ มีม่านให้คุณด้วยนะครับมีม่าน สวยสวยเลยนะครับ นี่พับนะครับที่นั่งพับมาได้ คอหักมาแบบนี้ก็หมายความว่านี่เขาไว้เวลาพับเบาะตรงนี้ นะครับแล้วดูที่นั่งแถวสาม นี่แถวสามแถวสามสวยนะ ใช้ได้เลยนะครับนั่งสบายด้วยเมื่อกี้ผมแอบนั่งไปแล้วนะครับนี่ นี่เบาะแถวสองนะครับนี่เบาะแถวสอง ใหญ่นะใหญ่เลย นั่งสบายไหมเดี๋ยวลองนั่งดูสินี่เบาะเลื่อนได้นะโอ้โห เบาะเลื่อนได้เยอะมากนะผู้ชม โอ้ยเบาะเลื่อนได้โคตรเยอะเลย นะแล้วดูโอ้โห สบายโอ้นั่งดีว่ะ อันนี้ดูเบาะโห เลื่อนได้ <laughs> โอ้โห เลื่อนลงไปลึกกว่าฝ่ามืออีกอะโหเป็นคืบเลยอะ ดูความต่างของเบาะดิ นี่ดูความต่างของเบาะดิโคตรเยอะเลยท่านผู้ชม เจ๋งว่ะนี่ ภายในของเจ้าศูนย์เก้านะมีแถวสามอีกแถวหนึ่ง โหนี่หลังคา หลังคาเป็นหลังคาพาโนรามิกนะครับซันรูฟ เนาะแล้วก็นี่ แอร์แยกอิสระสามโซน นะนี่แหละที่ด้านหน้าเขา ให้เห็นด้านหน้าเขานะเป็นแบบนี้ เจ๋งดีเจ๋งดีนะครับ บ้านเรานะครับไม่มีแผนนะครับที่จะ ประกอบเจ้าตัว ศูนย์เก้านี้เลยนะไม่มีแผนที่จะนำแบรนด์ Lynk and Co เข้ามาทำตลาดแต่อย่างใด นะครับแต่เขามีแผนที่จะผลิต ซี เค ดี นะครับที่เวียดนาม ก็ต้องรอลุ้นกันนะถ้าเวียดนาม ผลิตนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะมาบ้านเราเหมือนกันก็รอลุ้นกันในอนาคตว่าเป็นอย่างไรแต่ในเวลาอันใกล้ LYNK and Co ยังไม่มีแผนที่จะเข้ามาบ้านเรานี่คือเจ้า LYNK and Co ศูนย์เก้า ครับผมเฉียบ